ไปกดผิดครับก็ขอไปด้วยนะอ่าวันนี้ท่านก็อยู่เกมหกซ่าซ่าซ่านะครับ วันนี้นะครับก็ จะมาสอนทำสร้างปืนใหญ่นะครับ ไปดูเลยครับ รอกันนะครับ ปึ๊บ อ่าปุ่ม นี่ครับ ทำเอาตามผมเลยครับ บล็อกอะไรก็ได้นะสแลบอะไรก็ได้นะ นี่ครับครับผมก็หนึ่งสองครับ สี่สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด แล้วอันนี้ครับต่อไปวางสแลบครับ แล้วก็วางน้ำ นี่ครับก็ตอนนี้นะครับ วาง redstone ไม่ใช่ comparator นะครับ จะพูด comparator บ้า ไอ้บ้าเอ๋ย ปฏิถูกถูกทางนี่ครับรู้จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะแล้วอีกฝั่งนึงไม่ต้องทำตามเหมือนนี้นะครับอีกฝั่งนึง วางอย่างนี้ครับนี่ นี่ครับ ก็ลงมา อย่างนี้เท่ากันก็ได้ไม่เท่าก็ได้ครับ เราจะได้อีกฝั่ง อ่ะ แล้วก็จะจบแล้วนะครับ นี่ครับขั้นตอนสุดท้ายนะ ให้วางระเบิดไปนี่นี่ขั้นตอนนี้อย่าวางมั่วนะให้วางแบบแค่สองช่องนี้นะ สองช่องสองช่องบล็อกนี้นะ เนี่ยแล้วอย่างแรกเราไปกดฝั่งนี้ก่อนนะ เนี่ยไปแล้วก็ไปกดฝั่งนี้ครับ เนี่ย โอ้ไปนี่แล้วไปนี่แล้ว ครับทีนี้ก็แค่นี้แหละกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดกดกด subscribe นะกดติดใจให้ผมนะเป็นยังไงก็ต่อต่อไปนะ ก็ ลาก่อย โอ้ย